เมียน แฟนคลับยาย แฟนหนูเจ้าชู้มากเลยทำยังไงมันจะหยุดเจ้าชู้ ก็มาทำไงอ่ะเลิกกับมันโลดให้มันเจ้าชู้ สมัยก่อนที่ยันผู้คบพ่อใหญ่ใหม่ๆนี่ พ่อใหญ่งี่เง่า ยังบ่ทันได้หูใจกันพ่อใหญ่งี่เง่า ขี้หึง ขี้หึง นี่พูดป่าเลยเด้ จะพูดถิ่มเลยเด้ถิ่มพ่อใหญ่อ่ะ ถิ่มพ่อใหญ่ บาดนี้เพิ่นก็ช้ำใจอกหักเพิ่นก็เลยไปเอาผู้หญิงอื่น เอาผู้หญิงอื่น บาดที่นี่กลับมาหาเฮาเก่านี่ว่าคนเฮากลับมาหาเฮาเก่า เฮาก็เลยบอกว่า คันเจ้าสิอยู่นำข่อยอีกเจ้าจะงี่เง่าเจ้าจะขี้หึง แล้วบัดนี้ข่อยฮู้ข่าวว่าเจ้ามีผู้หญิงมาอยู่ได้สามคนพุ่นเด้ในเวลาเดียวกันสามสี่คนพุ่นน่ะ คันเจ้าสิเอาข่อยอีหลีน่ะ เจ้าต้องเอาข่อยคนเดียวตลอดชีวิตเจ้า เออ ดูแลข่อยคนเดียวตลอดชีวิตเจ้าดูแลลูกข่อยนำ บาดนี้ มีข้อแม้ เจ้าต้องเลิกกับผู้หญิงสี่คนนั้นให้ได้ ไปบอกเลิกเขาเลย คันเจ้าบอกเลิกเขาบ่ได้เจ้าจะมาหาข่อยอีก ตกยามมื้อแลงมาบอกเลิกเขามืดพี่น้องเขาไห้นำเราซึมซึกซึมซึกซึมซึกบอกให้ยายชมพู่ฟัง เขาไห้นำเราว่าซั่น บ่ข่อยสิกลับบ้านข่อยบ่อยู่แล้วเมืองไทยข่อยสิกลับอันเมลเบิร์นออสเตรเลียแล้ว ตัวเขาน่ะที่ไหนได้สิมาหายายชมพู่ <laughs> เลิกเขาหอบกระเป๋ามาอยู่อั่นซอยแสนสบายอยู่โรงแรมมันลักกี้เล็กต่อ มาเอายายชมพู่อยู่หั่นบัดนี้เมื่อคืนพากันไปเต้นดิสโกเทค อีผู้หญิงที่เพิ่นบอกเลิกน่ะมาตามเรา มาตามเรามาว่ายายชมพู่จังสั่นมาว่ายายชมพู่จังสี่ ไม่พูดเอาผู้บ่าวเจ้าบอกสั่นผู้บ่าวเจ้าอยากได้เอาไป นี่ผู้ว่าที่เหรอเนาะเออเจ้าอยากได้เจ้าเอาไปก็แล้ว คือเขาแบบว่า ฉันไม่เคยเถียงกับผัวใครไม่เคยแบบว่าทะเลาะกับผู้หญิงที่แย่งผู้ชายกันอ่ะเพราะฉันไม่เคยแย่งผู้ชายกับใครไง <laughs> เพราะว่าพ่อใหญ่นี่ยายพูดจักกรกับผู้หญิงคนอื่นแล้วไงมันแต่ยายพูดถิ่มเพิ่นซื่อเพราะเพิ่นงี่เง่ายายพูดได้ถิ่มมันเพราะยายพูดถิ่มเพิ่นกลับไปเอาผู้หญิงอื่นน่ะแหละ กลับมาหายายพูดอีกก็เขายายพูดเลยบอกว่าสันเจ้าสิมาหาข่อยกับ บอกเลยกับผู้หญิงเพิ่นบอกเลยมาอยู่กับยายพูดเลยพากันไปเที่ยวที่อันยังใส่หมวกมา ใส่หมวกใส่แว่นตาดำมาตีสี่ทุกข่อยยวน อันเต้นเทคไทเกอร์อยู่เนาะ มาลู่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 มาอันนี้ผู้บ่าวข่อยนี่ บักนี่มันเป็นแมงดาว่าซั่นว่าว่าพ่อใหญ่เป็นแมงดา มันเฮ็ดให้ผู้หญิงเฮ็ดงานให้มันซั่น อย่างว่าบาดทีนี่ <laughs> มันบาดใหญ่เจ้ายังสิเอามันอยู่ติเจ้าอยากได้มันอยู่ติอันมันเป็นแฟนข่อยเลยเอา แฟนเจ้าบอกแฟนเจ้าเอาไปติละสนอง <laughs> พ่อใหญ่เห็นท่าบ่ดีพ่อใหญ่จูงแขนให้พูดหนี ไปโรงแรมเลย <laughs> นี่นั่นจะอ้าปากหาโวเลยบอกนี่คนคือเขาฮักเขาไง <laughs> เอาแบบนี้ มันจะไปงอกผู้ตาย ว่ายันผู้สวยเลือกได้ไง บ่เคยงอได้ผู้ตายมึงบ่ดีกูถิ่มมึงโหลด สิเงินมึงติล่ะ มันบ่ล่ะบ่มีมึงกูก็บ่ตายนี่ล่ะผู้ชายนี่ คือตัวคนเดียวไม่ให้สบายเนาะบ่ อยากกินหยังก็กินอยากไปใส่ก็ไปเนาะพี่น้องมีเงินเฮาก็ใส่ของเฮาบ่ต้องเป็นห่วงบ่ต้องหยังบ่เป็นห่วงหน้าห่วงหลัง มันบ่ล่ะ ก็ได้อยู่นะพ่อใหญ่เท่าซุมื้อนี่ล่ะ10 กว่าปี มันงี่เง่ากับได้พูดอะไรเลยพ่อใหญ่ ยามเมีย งี่เง่าใส่เมียบ่ได้เลย เพราะว่าสั่งมาแล้วไงห้ามงี่เง่าเขาเจ้างี่เง่าเขาถิ่มย่อคัก ข่อยบ่เงินได้เจ้าสิรวยล้นฟ้ามหาศาลฉันอยู่น้ำบอกมีความสุขข่อยถิ่ม บ่แม่นปานนี้ได้จังพูด ข่อยบ่ได้นอนกอดเงิน ข่อยนอนกอดเจ้า ถ้าบ่มีความสุขข่อยถิ่มอย่างเดียวมันงี่เง่ากับข่อยลองพยายามเอาสิเลย ฝากเงินของนอกกายหาได้อ๋อข่อยเฮงหาเงินเก่งอยู่แล้วเนาะ แต่ไหนยังผู้หาเงินเก่งเนี่ยเป็นผู้เป็นคนแกร่งไง เป็นคนบ่ย่านไผได้เป็นคนบ่ย่านอย่างนี้เลย ภาษาซ้ำผัวนี่ สิถิ่มมันมือใดก็ได้ อ้าวบ่เงิน มันเป็นตะนาย เปิดไปใส่มีแต่ข่าวดาราถิ่มกัน สั่งมันอยู่นอกผู้ชาย กับมันบดีมันเจ้าชู้กับปล่อยมันไป ไปหาคนอื่น หาคนอื่นดีๆกว่ามันมันเยาะเย้ยมันต่อ แปลอะไรเอาวันมันอย่างสาทำผู้ชายเนาะ หนาบ่คือพอเฮา เอาแบบนี้เลยยายชมพู่ บ่หงุด เปิดไปใช้พอจะเข้าดาราเลิกกันดาราเลิกกัน เลิกก็เลิกจนเอาสู เป็นข้าวยังก็ดอกกระแดะ มันเป็นเรื่องปกติ ของมนุษย์ มันมาเป็นเนื้อคู่กันก็เลิกกัน บ่เห็นบักเวียกับเบลล่าบ่มันก็ยังเลิกกัน มันก็ยังได้เมียใหม่มีความสุขบอกคนว่าเป็นเนื้อคู่กัน คันบ่แม่นเนื้อคู่กันมันจะอยู่ด้วยกันแบบว่า20-30 ปีมันก็เลิกกันคือเก่า ไปเอาใหม่คือเก่า เป็นเนื้อคู่กันมันก็อยู่นำกันเนาะ นั่นยังจะพูดกับคนไงว่าจะพูดถิ่มเรา แล้วก็กลับมาหาคือเก่าเพราะเป็นเนื้อคู่กันไง เป็นเนื้อคู่กันพี่น้องเอ้ย อันแบบว่าเขาสิไปอัน เพิ่นเอิ้นหยังกับบุพเพสันนิวาสบ่ได้เขาสิไปหยังกับเพิ่นเอิ้น เขาสิไปฝืนลิขิตชะตาบ่ได้เลย แม่นบ่ ฝืนบ่ได้พี่น้อง แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้เฮาไปเป็น แต่ว่ายังเฮามีชีวิตอยู่นี่เฮาอยู่นำกันเฮาก็ดูแลกันให้มันดีแม่นบ่ ก็แค่นั้นตัวมันบ่พวกเจ้าว่าบ่ บ่ยากเลยล่ะ คนคู่ใดเลิกกันก็เลิกกันก็หาไม่จบ ไปอะไรอาวรณ์อยู่หั่นปานผู้ชายมีคนเดียว แซ่บ กระดูก ซื้อของไก่ กินแต่ทั้งกระดูก เปื่อยคัก แซ่บ เห็นอยู่ในคลิป YouTube หรือ Facebook ผัวไปมีเมียใหม่ นำด่าผัวนำอันนั่นผัว มันเป็นนำมันอย่างเสียเวลาทำมาหากิน มันอยากไปก็ปล่อยมันไป เนาะพี่น้อง มันไปเอาเมียใหม่ มันก็อยู่นำกันบ่ได้คือเก่าหั่นล่ะมันพวกที่ลักกินเล่นกินนี่ แต่ผัก ก๋วยเตี๋ยว ที่ยายชมพู่บอกมาเนี่ย มีประโยชน์เลยบอกค่ะ เอาเรื่องจริงมาบอกทั้งนั้น เรื่องจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เคี้ยวกันที่ซุปเส้น พี่น้อง แซ่บ แซ่บเลย เห็นบอกขนาดนี้ก่อนเจนนี่ ได้ผัวแต่งงาน ก็เลิกกับผัวเขา แล้วคนไหนก็เลิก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 ไปเอาไหมแล้วนี่เพิ่นมีอนาคตที่ดี เพิ่นได้คู่ครองที่ดีมันก็แบบว่าอะไรก็แล้วแต่ พรหมลิขิตเห็นบ่แล้วแต่พรหมลิขิตเด้เนื้อคู่เฮาใส่ถึงเฮาสิได้ผัวสัก10 คนคันว่าแม่นเนื้อคู่กันแท้ๆมันจะอยู่นำกันบ่ได้เลย บัดนี้เพิ่นก็มีลูกนำกัน กับผัวเพิ่นเพิ่นก็มีความสุขที่ดีเป็นอย่างแพนเค้กบ่เพิ่นก็แต่งงานตัวกี้เพิ่นก็เป็นแฟนกับเบียร์บ่บอกเวีย ประเดี๋ยวเพิ่นก็แต่งงานใหม่เพิ่นมีความสุขเนื้อคู่เพิ่นบ่ครับคู่ได้เลิกกันแสดงว่ามันเป็นเนื้อคู่กันจบ เป็นแบบว่า เขาห้องอย่างที่แบบผ่านมาแล้วก็ผ่านไปสายลม <laughs> สายลมพัดผ่านสินะ เป็นเรื่องธรรมดา เราจะไปซีเรียสกับเขา ดาราเลิกกัน แล้วเบิ่งแต่พิงกี้คือกันก่อนแต่งงานแล้ว มีอนาคตที่ดี ได้ผัวร่ำผัวรวย ไปนี่น้องกันไปเพราะมันเป็นเนื้อคู่กันไงเห็นปะ เนื้อคู่เพิ่นอาจสิอยู่ในคุกก็ได้เด้เนื้อคู่พิงกี้เห็นปะล่ะมันก็บ้ากันบ่ได้เห็นปะล่ะ แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ ยังเป็นพริกมันเผ็ด อู้ขอกินน้ำก่อนหน่อยเผ็ดแห้ง เผ็ด เลิศ เนื้อคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้เห็นปะ ถ้าเราทำบุญร่วมชาติ ลองว่าไงล่ะลองได้แค่นี้แหละเนาะ ต้องไปตกใจเดี๋ยวร้านเลิกกัน เป็นเรื่องปกติคือจังเฮาประชาชนเฮาเนี่ยแหละ คือจังประชาชนตาดำๆพวกเฮาเนี่ยมันเลิกกันมันก็บ่มีปัญหา เลิกก็หาใหม่ ซุมื้อนี้คนมันเกิดทุกมื้อ คนมันเกิดซุมื้อพี่น้องเอ้ย คนมันหลาย หาผัวไทยบ่ได้มาหาผัวต่างชาติ เป็นยากเนี่ยผู้ชายหลายก็ร้องทั่วโลก <laughs> พวกแกว่าบ่ เลิกสมันใจเลยเดี๋ยวนี้ ถ้ามันอยากจะพูดนี่แยกร่างแรกกูจะแยกร่างแม่มจัก10 คน เข้าปากไปเลย แซ่บ ทั้งกินทั้งจม กระดูกซี่โครงไก่ เปีย เปียคักเปียเนี่ย คนที่เขาเป็นแฟนกันมาเขาเลิกกันเนาะ คือสว่า เขาบ่เป็นเนื้อคู่กัน บ่ต้องไปเสียใจบ่ต้องไปเสียน้ำตา เดินหน้าต่อไป หาผัวใหม่ หาเอาหล่อๆก็มัน หาเอาดีๆก็มัน หาเอารวยๆก็มัน เนาะ ถ้ามันเจ้าชู้ก็ปล่อยมันไป เป็นหยัง ภาษากับผู้ชาย แซ่บอะ กระดูกไก่มันแซ่บ นะ กระดูกไก่